เฮ้ยแล้วถ่ายต้องดาดึงเด้
เฮ้ย โอ้ไม่ถ่ายความเร็วเฉยพี่ แหมมา
ลำดับต่อไปญาติโยมทุกท่านตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำและรับพรโดยพร้อมเพรียงกัน ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร
ถ่ายด้วย
โค วินัส
ถ่ายคู่กัน
ตุมา เต ภวัต
โบกมือก่อน โบกมือครับพี่ครับครับ
ขอเชิญทุกท่านยืนเลยครับ ครับถือว่าพวกเราได้มา
ถ่ายรูปไหมพี่โอ้โห
ไม่เอาว่า <laughs> นอนไปถ่ายสองคนนอน
โดนทุกคนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ถ่ายสองคนนอน
YouTube แล้ว
โนไปถ่ายในโบสถ์ด้วย ในโบสถ์ด้วย
ถ่ายรถขนของมั่งอ่ะ
อ๋อ ลืม
ถ่ายเลยเนี่ยถ่ายเลย
แหม มือ ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ปั๊มแล้วอ่ะ
โอ้ปั๊มว่ะ
พิธีกรคือจบแล้ว สวยที่สุดแล้วนะคะก็ยังขอยอมแพ้นะคะสำหรับผู้เข้าประกวดฝ่ายหญิง
ปั๊มหน่อย
ปั๊มมาเนี่ย
ครบปียังอ่ะ
ทำไมอันเดียวเองอะเนี่ย
สองอัน
อ่ะ
ปั๊มสองอันเผื่อเลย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 สามช่องเลยสามช่องเลย
ไม่ได้
นั่นได้อ่ะ
ไปปั๊มที่ไหนมาไอเนี้ย
ปั๊มนี้
ที่โบสถ์ แล้วไปหน้าศาลาบันไดศาลาน่ะมีคนปั๊ม
หน้าศาลา ศาลาไหน
เนี่ยนะ
อ๋อโอเค
ที่รูปหล่อหลวงพ่อกันน่ะที่รูป
อ๋อ
วาดหลวงพ่อกันน่ะ
โอเคโอเค
ไปมอบมาลัยให้กับท่านโอ้โหแค่นี้ท่านก็ซึ้งใจน้ำตาไหล
ถ่ายคู่นะครับ ถ่ายคู่หน่อย
ใช่แล้วไม่ว่าจะมีของขวัญ
แล้ว
โอเคครับบ๊ายบายก้อยโกหงครับ
ของกำนัลนะคะก็ไม่เท่ากับการที่เราได้กลับ
เรือต้น นอกจากนั้น ยังมีเรือเก๋งของพระยาสุจริตรักษา เจ้าเมืองตาก เรือเก๋งของพระยาวิเชียรปราการ เจ้าเมืองกำแพงเพชรตามเสด็จด้วย วันที่ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2449 รัตนโกสินทร์ศกที่ 125 เวลาเที่ยงถึงวัดบ้านเกาะ ขึ้นบกพบสมภารอายุ 87 ปี เคี้ยวหมากจัด เหมือนสมเด็จพุทธาจารย์เขียว ตาบอดข้างหนึ่ง แต่รูปร่างเปล่งปลั่งดี ในโบสถ์จารึกว่า สร้างเมื่อศักราช 1155 มีของประหลาด คือพระสังฆจายืนรูปร่างดี ได้ขอพระ แล้วให้เงินไว้สร้างเปลี่ยนใหม่ วัดบ้านเกาะหรือวัดเกาะหงส์ ที่วัด
โอเคครับพี่ ภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวผม
เราจะเดินกัน50 เมตรภายใน9 นาทีนะ
ว่าจัดขบวนกันใหม่ไหมครับผู้หญิงอยู่หน้าไหมครับจะเหมาะกว่าไหมครับโอเคไหม
โอเคโอเค
อยู่หน้าเลยตอนนี้มาสลับกันอ่ะขออนุญาตครับขออนุญาตผู้หญิงนั่งหน้าทั้งหมดเลยครับเชิญเลยครับไวครับไวครับ ผู้ชายบางหลังเลยครับผู้ชายบางหลังเลยครับเป็นผู้หญิงหน้าทั้งหมดครับขออนุญาตนะครับ แม่ดูดีครับ
bye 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 bye
เอาไปไหนสั่งเลยครับ
ไปเลยครับผู้หญิงอยู่หน้าเลย
ดีนะได้ยินคำว่าสวยทุกคน ไหนอะมา ต้องไปรับบัตรก่อนนะอาหารเนี่ย
พี่ถ่ายน้อยถ่ายน้อยถ่ายน้อย โอ้โหที่นี่ที่ไหนครับพี่
ไหนนะครับ
หอยเกาะหงส์
วัดเกาะหงส์ครับ
วันนี้งานอะไรครับ
เป็นงานเสด็จประพาสต้นของเสด็จพ่อ
โอเคครับพี่ ครับพี่
ครับ
แต่งงานนี้ไม่ได้เราไม่ได้ไปแต่งงาน
บ๊ายบาย
ได้ค่ะได้
ครับ
สวัสดีครับ
โอเคพี่
เพื่อเป็นสัญญาณแห่งการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
งานมาแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับขณะนี้ท่านประธานพิธีได้ลั่นฆ้องชัย
เขาขึ้นไหวแล้ว ใช่โกโปร YouTube ครับ YouTube ใช่ถ้าเกิดเข้า YouTube ก็ undergroud ผม เอา bye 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 ทุกคนเลย สวัสดีครับ เดินนะครับเดินนะ
นะมารับชมมาเชียร์กันนะครับมาให้กำลังใจผู้เข้าร่วมประกวด
บรรยากาศครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ พูดหน่อยพูดหน่อย
นอกจากนี้นะครับในบริเวณงานเรายังมี
บรรยากาศดีวันนี้วัน 12วันอะไรครับ
กิจกรรมหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการนะที่เกี่ยวกับวัดเกาะหงส์แห่งนี้
โอเค มาถ่ายรูปคู่หน่อย
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่กันนะฮะซึ่งถือว่าเป็น พระนะที่พวกเราชาวตำบลเอื้อชาวจังหวัดนครสวรรค์ให้ความเคารพนับถืออย่างสูงยิ่ง
ฮะ โอเคไม่ถ่าย แล้ว <laughs> ถ่ายคู่คนนี้ด้วย bye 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 bye
ขณะนี้นะคะก็
ไปสดอ่ะที่ไม่ไป
ผู้อัญเชิญพระบรม
นำมอเตอร์ไซค์ออกจากบริเวณใกล้ๆเวทีด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ก็ขอความร่วมมือนะคะจากพ่อแม่พี่น้องชาววัดเกาะหงส์ของเรานะคะในตำบลเชียงเอื้อวันนี้เราได้ เป็นเจ้าภาพจัดงานเพื่อต้อนรับขับไล่แผ่นดินของเรานะคะฉะนั้นขอความร่วมมือนิดนึงค่ะ
วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันเสด็จประพาสต้นนะครับของ
มันเกินไปหน่อยอย่างเงี้ยเปรียบคน
ฮะ
พระพุทธเจ้าหลวงนะ
อื่นนะครับ
อะไรฮะ
ครับวันที่ 12 สิงหาคม
เลยเซลฟี่คนเดียว
อ๋อเดี๋ยวฟรีก็ได้
ใน
มันต้องงี้เด็ด
ปีพุทธศักราช 2449 หรือว่ารศ 25 นะ
เห็นทุกคน
ครับครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นธรรม
แล้ววันนี้ก็เป็นวันมหามงคล
ครับ
มันจะงามเกิน
อะไรมันจะ
มันจะเยอะเกิน
ไม่ใช่โครงการหนูอะผ่านไหม
ยังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวมันตกหล่นอะไรไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
โอ้โหสวยจำไม่ได้เลย ครั้งหนึ่งในชีวิต
นะครับ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายผมเพิ่งมาอยู่นี่ได้ปีครึ่ง ผมอยู่นนทบุรี ผมก็เกิดอยู่ที่นครปฐม บ๊ายบายบ๊ายบาย งานแรก
โอ้พี่หล่อมากเลยอ่ะ พี่บอก ใครนะ ใครโทรมา
ถ่ายรูปนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายดิครับบ๊ายบายดิลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มันเปิดแล้วแหละแต่ว่ามันกดยังไงมันไม่มีภาพ
ใช่ไหมเรามาถึงวัดเราเราได้มา
ได้แล้วมา หน้ามืดเลยไง
ถ่ายสองคนอาร์มถ่ายพ่อสองคน ถ่ายพ่อกันที่เนี่ย
โอเค บาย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 มาพี่บายบายบายแล้วครับคุณครับพี่ โอเคพี่ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย บ๊ายบาย ถ่ายรูปวิดีโอด้วยนะครับ ครับ ถ่ายรูปวิดีโอคู่หน่อย แหมเป๊ะ ต้องเป๊ะก่อนต้องเป๊ะก่อน ไปนะครับบ๊ายบายนะ
สวยไหมเนี่ยผู้สมัครหมู่11อย่างสวย
บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะจัดมุม
จัดมุมก่อนเนี่ย แหมโชว์เลยโชว์เลย ลง YouTube แล้ว
ก็เรียกมาไว้นั่นน่ะเอาถ้วยมาลองตรงนี้น่ะ ไม่
นี่ครับบรรยากาศครับ เออครับ
โอ้โห
บายบายหน่อยบายบายหน่อยบายบายหน่อย บายบาย
ของคุณครู ค่ะประชาสัมพันธ์สำหรับผู้เข้าประกวด และที่ชื่นชม ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสาร
ถ่ายคู่ดิโอ้โหบายบายหน่อยบายบายหน่อยบายบายเห็นหมดเลยเห็นหมดด้วยยูทูบยูทูบ เฮ้ย คนเข้าอ่ะตอนจอ ขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่ บอกหน่อยบอกหน่อยบอกมือ ลง YouTube พี่ ลง YouTube ครับพี่ ผมมานานที เพราะว่าไม่อยู่นี่ไงเพิ่งมาอยู่เพิ่งมาอยู่นี่
นี่ให้พี่เขาถ่ายให้ถ่ายคู่ได้ไหม
ถ่ายคู่ถ่ายได้ มาถ่ายคู่เลย นะ โอ้ย สวยๆต้องมุมนี้ นะ3 2 1อีกรูปนะ3 2 1สวยมากเลย
สวยไหมคะ
ลองดูมันเห็น นั่นด้วยเห็นนี่
สีเราตัดกันสองคน ม่วงกับชมพูเลยนะใช่ไหม
ได้ไหม
โอเคค่ะ
เพราะว่ามองมุมข้างบนไง ผมก็เลย bye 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 แหม ไปบืนนะครับ YouTube ได้พี่
จะอยู่ด้านหน้าโบสถ์นะคะแต่เนื่องจาก พระนะคะท่านเห็นว่าฝนตกบ่อยนะคะก็กลัวจะ ไม่ดีกับพระนะคะก็เลยย้ายที่มาที่พระโบสถ์นะคะก็เข้าไป
พระเฉลียวชั้นป.4 ครับและเด็กหญิงหลงขวัญทองคูณชั้นป.5 ครับ
สนับสนุนนะคะจากคุณชัยนรงค์นะคะ
วันที่ 13 สิงหาเสด็จประพาสตลาดปากน้ำโพและโรงทหาร วันที่ 15 เสด็จผ่านหาดไทรงามบ้านพังม่วงตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบางม่วง วันที่ 17 สิงหาถึงบ้านหูกวาง ขอไปครับวันที่ 16 สิงหา ถึงวัดบ้านเกาะขณะนี้
พระเฉลียวชั้นป.4 ครับและเด็กหญิงหลงขวัญทองคูณชั้นป.5 ครับ
สนับสนุนนะคะจากคุณชัยนรงค์นะคะ
ปั๊มหน่อย
ครบปียัง
อันเดียวเองนะเนี่ย
สองอันปั๊มสองอันเผื่อเลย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 สามช่องเลยสามช่องเลย
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวเขา
ไปปั๊มที่ไหนมาไอเนี้ย
ปั๊มนี้
ที่โบสถ์
แล้ว
ไปหน้าศาลาบันไดศาลา
หน้าศาลา
มีคนปั๊ม
ศาลาไหน
เนี่ยนะ
อ๋อโอเค
ที่รูปหล่อหลวงพ่อกันน่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
นี้ก็ยังเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะก็นับว่าเป็นวันมหามงคลอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
เช่นเดียวกับวันนี้เนาะที่เราจัดงาน 12 สิงหานะคะเมื่อคืนก็แอบกังวลใจมีน้ำฝนโปรยปลายนะคะเทวดาพรมน้ำมนต์ให้เรานะคะเช้านี้เราก็แทบจะ ลุ้นเนาะจริงเนาะว่าจะเป็นอย่างไรเห็นไหมคะบรรยากาศเย็นสบายนะคะทำให้แขกผู้มีเกียรติที่มาเที่ยวงานเราเนี่ยเย็นสบาย
ใช่แล้วนะครับ
แต่รอยยิ้มค่ะ
อากาศดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับก็เชิญชวนนะครับท่านที่
ร่วมขบวนค่ะเพื่อเป็น แสดงความยิ่งใหญ่ความสามัคคีนะคะของชุมชนชาวตะเคียนเบื้องหรือว่าวัดเกาะหงส์ของเรานะคะเรื่องขบวนสวยงามค่ะนะคะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้แต่งตัวสวยๆนะคะเดินตามขบวนร่วมไปกับขบวนที่ยิ่งใหญ่ของเราค่ะ
ครับ เชื่อว่าหลายท่านวันนี้นะครับก็พร้อมใจการแต่งชุดไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 อย่างสวยงามนะครับทั้งหล่อทั้งสวยหลายท่านเลยทีเดียวทุกท่านสวยหล่อหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับรวมถึงวันนี้ครับทุกท่านจะได้พบกับเป็นครั้งแรกเลยนะที่จะมีการประกวดแต่งกาย
ค่ะ อ๋อ แล้วเนาะตะกี้พี่น้อยนะคะพี่น้อยแจ้งมาว่าเป็นครั้งแรกที่การจัดประกวด
ท่านเคยเดินทางมาที่วัดเกาะหงส์แห่งนี้ก็คงจะทราบว่าอยู่ตรงไหน
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยมาท่านก็ลองเดินอยู่ในบริเวณวัด
เรา
เดี๋ยวท่านก็เห็น
ทัก เราใบให้นะคะนมัสการหลวงพ่อการอยู่บนศาลานะคะส่วนโบสถ์เก่าพระพุทธบาทจำลองอยู่เลยศาลาไปนิดนึงนะคะค่ะส่วนเจดีย์เก่าก็จะอยู่ด้านหน้าโบสถ์เก่านั่นเองค่ะส่วนตำนานเหยียบชานะคะคาดว่าน่าจะอยู่ด้านหลังของทุกท่านนะคะ
<laughs> ครับ ครับ นะก็ไปตามจุด
ขายอะไรพี่
ขนมเบื้องยวนจ้ะ
ขนมเบื้องยาว
ขนมเบื้องยวนโบราณ
โอเค รสชาติอร่อยครับ
มีขายที่วัดทุกวันนะคะ
มีขายที่วัด ขายกี่โมงครับ
ที่วัดจะขายทุกวันเริ่มตั้งแต่8
ขายกี่โมง
โมง
เลิกกี่โมง
ก็ประมาณ3 โมงถึง4 โมงเย็นนะ
โอเคครับโอเคพี่เดี๋ยวผมลงให้ ครับผม
นะครับข้าวหม้อเนาะ มีก็อยู่เครื่องดื่มสมุนไพรมีก๋วยจั๊บมีไข่พะโล้ขนมจีนน้ำยา พวงเงินมีข้าวหน้าวัวมีไข่ปลาข้าวเหนียวไข่หน้าแล้วก็ต้มปลาร้า
เรียกว่าครบทั้งคาวหวานและเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยการชมนิทรรศการวาดโดยวิทยาลัย ภูมิปัญญา
โอ้
ที่เป็นขึ้นชื่อของวัดค่ะ
ใช่ครับเรียกได้ว่าเป็นการสืบทอดนะฮะ ตำรับการ
ถ่ายรูปหน่อย
โบราณนะที่รักษามาเป็น